สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับการ์ตูน Channel บอยเศรษฐีนาคราชอีกเช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับบึงฉวากเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่อนข้างเป็นแปลงที่น่าสนใจพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียปนกันไปนะคะ นี่วันนี้เราพามาเป็นด้านในนะคะ แต่ว่ามายืนตรงนี้เพราะว่าอยากจะบอกข้อเสียข้อแรกเลยก็คือถนนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ วันนี้นะเป็นแปลงบ้านนะคะ ติดริมแม่น้ำพร้อมสวนนะ วันนี้ที่เราจะพามาดูก็เป็นแปลงแม่น้ำนะคะ นี่เลยถนนทางเข้าอ่ะ คือมันจะต้องบอกข้อเสียข้อแรกเลยก็คือนี่เลยถนนเนี่ยแหละ จริงๆอ่ะมันค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะ แต่เนื่องจากช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าฝนแล้ว พอฝนมันตกเนี่ยหญ้ามันนะก็ค่อนข้างที่จะขึ้น เหมือนรกอ่ะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะรถเข้าได้แต่ไม่ได้ว่าสวนทางกันได้นะคะ เป็นถนนแบบนี้ออกไปหน้าซอยตรงที่มีเสาไฟฟ้าตรงนั้นนะคะ เพียงแค่ประมาณ200 100 ถึง 200 เมตรเองทุกคนมันเป็นถนนแค่แบบนี้คือเนี่ยแหละคือข้อเสียที่ทุกคนมาแล้วแบบมันจะค่อนข้างไม่โอเคเนาะวันนี้เราก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูใหม่ว่าข้อเสียตรงนี้นะคะ ลูกค้ารับได้ไหมเป็นแบบนี้ออกไป นะเป็นแบบนี้แค่100 ถึง 200 เมตรเองทุกคน แล้วก็พอเข้ามานะคะ มันก็จะมีทางโค้งตรงนี้ เพื่อที่จะเลี้ยวไปที่บ้านของเรานะคะ นี่อ่ะไปเดี๋ยวเราจะพาเดินชมเดินคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ บ้านของแล้วนี่ตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ ที่น้องตูนเดินอยู่นี่คือสาธารณะทั้งหมดนะ ตรงนี้เป็นบ้านของคนอื่นนะคะ บ้านของเราจะอยู่หลังสุดท้ายสุดเลยนู่นหลังคาสีแดงๆตรงนู้นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ใกล้กับบึงฉวากมากๆเลยสำหรับครอบครัวไหนนะคะ ที่มีเด็กๆค่อนข้างเยอะเนาะมาซื้อบ้านริมแม่น้ำแบบนี้มีสวนแบบนี้นะคะ เอาไว้มาพักตากอากาศแล้วก็ยังพาเด็กๆไปชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ในบึงฉวากได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็จะเดินกันไป ถนนตรงนี้นะคะ กว้างพอสมควรนะคะ กว้างกว่าตรงเมื่อกี้นะ ตรงนี้ก็ ถ้าเป็นรถเนี่ยไม่สามารถสวนกันได้นะคะ ก็แต่ว่าไม่มีใครมาสวนกับเราหรอกค่ะ เพราะว่าเข้ามาในซอยเนี้ยมีแค่บ้านของ ตรงนี้หนึ่งหลังแล้วก็บ้านของเรานะคะ อยู่หลังสุดท้ายนะ นี่ อันนี้เป็นต้นสักใช่ไหมคะเนี่ยใบเขาค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ แปลงของเรานะคะก็2 ไร่ค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ มีจำนวน2 ไร่แล้วก็มีที่งอกประมาณงานกว่าๆเกือบ2 งานเลยทุกคน ที่งอกเนี่ยจะอยู่ติดกับริมแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันแล้วก็อธิบายกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้พามาชมเป็นคลิปเต็มนะคะ วันนี้รีวิววันที่ 9 สิงหานะคะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเนาะ นี่ อันนี้คือ เข้าเขตบ้านของเรานะคะ เขตบ้านของเราก็คือตั้งแต่รั้วตรงนี้ค่ะ เนี่ยนะไปเลย ด้านหน้าเนี่ยมีความกว้างประมาณ 50-60 เซนเอ้ยขออภัยค่ะ 50-60 เมตรที่ของเรานะ อันนี้ก็เป็นที่เป็นต้นสักนะคะ ที่เจ้าของบ้านเนี่ยได้ปลูกไว้ นี่นะ ตรงนี้นะ เจ้าของบ้านเนี่ยค่อนข้างรักธรรมชาติรักต้นไม้นะคะ จะมีต้นไม้ทำสวนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ต้นพยุงก็ล่อไป200ต้นแล้วค่ะไหนจะต้นกล้วยอีกแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีไฮไลท์พิเศษก็เป็นต้นตาล100ปีนะคะ ประมาณ5ต้นนะ ตัวเคยมารีวิวแปลงนี้ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวซ้ำให้ดูนะคะ แล้วก็เอาแบบชัดเจนทุกอนูเลย นี่ค่ะ ตั้งแต่รั้วเมื่อกี้นะคะ มาถึงหลักตรงนี้ หลักตรงนี้จริงๆมันจะมีหลักบอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้หญ้ามันขึ้นซึ่งไม่แน่ใจ น่าจะหาหลักไม่เจอ ต้องรอวันรังวัด นี่นะคะ ความกว้างประมาณ 50-60 เมตรนะ แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคุณลุงนะคะ อายุประมาณ 60 ปีแล้วล่ะค่ะ เขาเนี่ยทำทางเข้าบ้านไว้ตรงกลางนะคะ เนี่ยที่น้องตูนกำลังจะพาเดินไป ค่ะนี่นะคะ เป็นทางเข้าบ้านที่คุณลุงเจ้าของบ้านเนี่ยได้ทำไว้ บ้านนี้นะคะ มีสุนัขค่อนข้างเยอะนั่นน่ะ เห็นแล้ว ค่อนข้างหลายตัวนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรในวันที่เราตกลงที่จะซื้อขายกันเนี่ย ก็ให้คุณลุงเขาขนย้ายสัตว์เลี้ยงของเขาออกไปด้วยก็ได้สำหรับใครนะคะ ที่ไม่ได้ต้องการเนาะ นี่ส่วนมากนะคะ ในพื้นที่ของคุณลุงเนี่ยก็จะมีต้นกล้วย เป็นกล้วยน้ำว้าผสมกับหลายๆสายพันธุ์นะคะ นี่แล้วก็จะมีต้นขนุน ต้นพยุง ต้นประดู่นู่นต้นตาลที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของเรานะคะนู่นเลย จะอยู่ตรงริมแม่น้ำนะคะ นี่ คุณลุงนะคะ อายุ 60 ปีแล้ว แล้วก็อยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว จริงๆเหตุผลที่ขายเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลย คือคุณลุงเนี่ยเขาทำสวนไม่ไหว เนื่องจากต้นไม้มันเยอะพอสมควร แล้วก็เขาจะย้ายไปอยู่กับลูกของเขาด้วยค่ะ แล้วก็เขาเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมอะเนาะเขาก็อยากจะไปแสวงบุญของเขานะคะ ก็ คนวัยชราเขาก็อยากไปทำตามความชอบของเขาบ้างนะคะ นี่คุณลุงก็จะตัดแต่งกิ่งนะคะ เวลาที่ต้นมันใหญ่เกินไปนะเขาก็จะคอยตัดแต่งกิ่งนะคะ ทั้งหมดเนี่ยคุณลุงนะคะ ดูแลอยู่คนเดียวเลยนะ ในทุกๆวันเนี่ยมีทั้งสองฝั่งเลยนะเห็นไหม มีต้นกล้วยสองฝั่งเลยต้นไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะมีบันไดเอาไว้ ปีนตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะคะ ตรงนั้นเป็นต้นขนุนนะคะ รอบแล้วประมาณเดือนที่แล้วที่ว่ามารีวิวอะค่ะ ก็มีลูกขนุนออกมาให้เราได้เห็นด้วย นี่วิวประมาณนี้นะคะ คุณลุงเนี่ยก็ได้นำโอ่งแบบนี้ค่ะ มาตั้งเรียงไว้นะคะ ประมาณที่ตูนเคยเห็นนะก็ประมาณ 2-3 ลูกนะคะ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำฝนเนาะเอาไว้รดน้ำต้นไม้ได้ นี่เลย ที่นี่นะคะห่างจากบึงฉวากเพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่มาจากกรุงเทพนะคะก็ขอตั้งที่เซ็นทรัลเวสเกตเนาะเป็นจุดหลักของเราก็140 กิโลเมตรค่ะ ความกว้างเราพากันดูไปแล้วนี่เรากำลังจะพาไปดูความลึกของที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีความลึกอยู่ประมาณ100 กว่าเมตรค่ะ นี่นะเดี๋ยวเราจะพากันเดินไปดูเรื่อยๆเห็นไหมมีหัวโปงหัวปีเนี่ย คือต้นไม้ทุกต้นที่ยังอยู่ในบ้านของคุณลุงนะคะน้อยมากค่ะที่จะตายเนาะเพราะว่าคุณลุงเขาดูแลค่อนข้างดีเลยทีเดียวแกเป็นคนชอบทำสวน จนอายุ60บางคนร่างกายไม่แข็งแรงแล้วแต่ว่าคุณลุงเขายังมีร่างกายที่แข็งแรงสามารถดูแลสวนได้อยู่เลยเนี่ยเห็นไหมมีโอ่งอีกแล้ว อันนี้เป็นต้นขนุนนะคะนี่ ไปค่ะเดินกันไปเรื่อยๆนี่ต้นมะม่วงคุณลุงก็เอาถุงเนี่ยมามัดไว้เพื่อที่จะกันกระรอกนะคะแล้วก็กัน มันเสียหายด้วยเนาะน่าจะเป็นแบบกันกระรอกกันสัตว์มาแทะมากินกันมากกว่านะคะ มีมะนาวก็มีนะคะมะนาวมะกรูดนะส่วนมากนะคะ ส่วนมากที่คุณลุงปลูกเนี่ยจะเป็นพืชผักสวนครัวที่สามารถใช้ได้ นี่แล้วก็เข้าสู่ตัวบ้านของคุณลุงแล้วค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นตัวบ้านของคุณลุงนะคะที่คุณลุงอาศัยอยู่นะค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโถงใหญ่ๆนะแล้วก็มีห้องน้ำส่วนด้านบนเนี่ยมีห้องพัก1ห้องแล้วก็ห้องนอนประมาณ2ห้องแล้วก็มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะพากันไปดูด้านล่างนะคะแต่ว่าน้องตูนจะไม่ได้พาเข้าด้านในบ้านด้านบนเนาะ เนี่ยสุนัขค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ทุกตัวนะคะเนี่ยหางกระดิกคือเขาค่อนข้างขี้เล่นค่ะ เป็นพันธุ์เดียวกันหมดเลย ไปลูก พามาโชว์ตัวหน่อย <laughs> นี่ค่ะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องโถงเอาไว้เก็บของเก็บเครื่องทำต้นไม้ของเขาอะค่ะเก็บอุปกรณ์ของเขานะคะ โอ่ง นี่นะคะก็เป็นบริเวณบ้านของคุณลุงนะคะ อันนี้คือผลผลิตที่ได้จากสิ่งที่คุณลุงปลูกนะเขาก็เอามาไว้ด้านล่างนะคะรอมันสุกมันงอมเนาะ จะมีเสียงสุนัขนะคะเห่าบ้างนะคะเพราะว่าสุนัขค่อนข้างเยอะค่ะ นี่เป็นบันไดขึ้นด้านบนของคุณลุงนะคะบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านแบบสมัยก่อนนะแต่คุณลุงเขาก็ปรับปรุงกันมาเรื่อยๆนะคะ นี่รั้วบ้านสีสันสวยงามมากค่ะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เนี่ยไม้ก็ใหญ่พอสมควรไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมด้านหลังนะคะตอนนี้เรามายันด้านในแล้วนะกำลังจะเดินไปถึงด้านหลัง ความลึก100 เมตรเนี่ยจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะนี่ ตรงเสานี้เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่ตรงเนี้ยไปข้างหลังจนถึงริมแม่น้ำเนี่ยจะเป็นที่งอกของ กรม แม่น้ำนะคะเขาเรียกว่าไงอะกรมท่าเหรอที่งอกนะคะ นี่ต้นไม้รอบบ้านเลยค่ะ ต้นตาลต้นนี้นะคะอายุ100 กว่าปีแล้วค่ะทุกคน มันมีตั้งแต่คุณลุงยังไม่เกิดอ่ะเห็นคุณลุงบอกนะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูริมแม่น้ำก่อนนะทุกคน แปลงนี้นะคะแค่ต้นไม้ก็คุ้มแล้วค่ะต้นพยุงก็200 กว่าต้นแล้ว ปกติเนี่ยแม่น้ำที่นี่นะคะน้ำเขาจะค่อนข้างใสนะแต่เนื่องจากตอนนี้ เขาเพิ่งจะปล่อยน้ำเข้ามานะคะทำให้น้ำเนี่ยสีเป็นประมาณนี้เลยค่ะคุณลุงก็ทำทางลงไปทางริมแม่น้ำนะสำหรับใครที่เขามีทุนนะคะมาซื้อที่ดินแปลงนี้ก็ทำเป็นแพนะคะเพื่อที่จะเอามานั่งเล่นริมแม่น้ำก็ได้แล้วก็ ทำตรงนี้ออกเนาะให้มันโล่งๆอะค่ะคุณลุงเขาก็ทำไม่ไหวแล้วปัจจุบัน นี่ โอเคไปเราไปที่อื่นเนี่ยมันก็จะเป็นทางลงไปแบบนี้คุณลุงก็ใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะปั๊มจากแม่น้ำเนี่ยแหละค่ะเพื่อไปรดน้ำต้นไม้นะถ้าใช้น้ำประปาน่า จะไม่ไหวนะคะนี่ บรรยากาศด้านหลังบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยเราหันหน้าออกจากริมแม่น้ำเนี่ยก็ตรงนี้เป็นทิศเหนือนะหันหน้าออกมาทางนี้เป็นทิศเหนือ โฉนดที่นี่เป็นโฉนดคุดแดงนะคะทุกคน โฉนดคุดแดงเป็นกรรมสิทธิ์นะคะเจ้าของเพียงผู้เดียวไม่มีใครสามารถยึดเราได้เนาะยกเว้นว่าเราไม่เอาไปจำนำจำนองอะไรไว้แล้วไม่ไปจ่ายตังค์เขานะคะอันนั้นเขาก็มีสิทธิ์สามารถยึดได้เช่นเดียวกันนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะคุณลุงก็ปลูกไว้คุณลุงบอกว่าสามารถไล่ยุงได้ด้วย นี่บรรยากาศต้นไม้ล้อมรอบมากค่ะช่วงนี้นะคะคุณลุงก็ไปมาบ้างนะคะไม่ได้อยู่ที่นี่ซะทุกวันก็ทำให้เนี่ยมีหญ้านะคะคุณลุงก็ถางไม่ไหวเลยจริงๆตรงนั้นนะคะเป็นไผ่นะแต่ไม่แน่ใจว่าชื่อไผ่อะไรไผ่กิมซูอะไรเนี่ยแหละค่ะคือเขาเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3กอนะคะ ก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะกับราคา 3,750,000 บาทนะ 3.75 ราคานี้นะคะคุณลุงลดแล้วนะถ้าใครเป็น FC เพจคุณบอยนะคะก็จะรู้ว่าแรกๆเนี่ยคุณลุงขอตั้งราคาไว้ที่ 3.79 มันทำไมแน่ใจนะคะแต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 3.75 นะคะ ราคา 3.75 เนี่ยคือพร้อมค่ารังวัดค่าหักโอนค่าภาษีค่าทุกอย่างแล้วนะคะก็คือจบในราคานี้ราคาเดียวนะคะไม่ได้ลดเพิ่มแล้วนะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านคุณลุงเขาก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ทุกคนตอนนั้นคุณลุงอยู่ตุนก็เคยเดินขึ้นไปดูกับเขานะเขาก็พาไปดูเนาะก็มีห้องพักเพราะคุณลุงเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมมาก เดี๋ยวเรามาดูวิวตรงนี้บ้างดีกว่า เนี่ย นี่เป็นไผ่กิมซูนะคะ ประมาณ3 กอใหญ่ๆนะ ที่งอกเนี่ยประมาณงานกว่าๆเลยนะทุกคนเกือบๆ2 งานเลยก็ว่าได้นะคะ เนี่ย ที่งอกเราสามารถทำอะไรก็ได้ค่ะ อย่าไปปลูกสิ่งปลูกสร้างที่มันเป็นถาวร เพราะว่าถ้าเกิด ที่ของหลวงเนี่ยถ้าเขาเอาคืนแล้วเขาให้เรารื้อเนี่ย เราจะเจ็บตัวเปล่าๆนะคะ จะเสียได้สิ่งปลูกสร้างของเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับแปลงนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะมาชมนะ ก็นัดล่วงหน้า1 วันนะคะ โทรไปเบอร์คุณบอยได้เลยค่ะ 0983875209 นัดล่วงหน้า1 วันนะคะ เพื่อที่จะ ให้คุณบอยเนี่ยเตรียมตัวเตรียมข้อมูลนะคะ ส่งพิกัดให้เขาแล้วก็นัดล่วงหน้า เพื่อที่จะแจ้งเจ้าของบ้านด้วย ขออนุญาตเดินนะคะ มันจะสั่นๆหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน นี่ ปกติคุณลุงเขาจะไม่ปล่อยให้หญ้าขึ้นเลยนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝนเนาะมันก็ไม่ไหวจริงๆสำหรับใครนะคะที่มาดูนะก็ ต้องแจ้งล่วงหน้านั่นแหละ เพราะว่าถือเป็นมารยาทในการรับชมที่ของคนอื่นนะคะ เราจะได้แจ้งเจ้าของบ้านเนาะ บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านร้างนะคะ มีคนอยู่จริงๆนะ คุณลุงเขาอาศัยอยู่จริงๆนะคะ อย่าคอมเมนต์กันเล่นๆเนาะว่าบ้านร้างหรือเปล่ามีผีหรือเปล่าไม่เอานะคะ ให้เกียรติเจ้าของบ้านนิดหนึ่งเนาะ นี่ ลมเย็นนะคะ ถ้าเรายืนตรงนี้ตูรู้สึกว่าบรรยากาศเขาดีมาก แล้วก็คุณลุงเนี่ย เก็บลูกตาลเนี่ยมาเรียงแบบนี้นะคะ ดูสิคะลูกตาลเขายังเรียงเลยเห็นไหม นี่ ริมน้ำแบบนี้นะคะ น้ำเนี่ยแดงเฉพาะว่าเขาเพิ่งปล่อยมานะคะ ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้ามีประปาเข้าแล้วนะคะ น้ำไม่ท่วมดูจากเสาไฟด้านหน้าได้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเนาะ มีแต่ปิ่มๆบ้างเพราะว่าเราอยู่ริมตลิ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปิ่มถึงตัวบ้านนะคะ ต้นสักต้นพยุงอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องตูนก็พามาเที่ยวพามาชมพอสมควรนะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึงลูกค้าที่จะมาดูนะคะ ข้อเสียของเขาเนี่ยก็มีน้อยอะค่ะ ก็คือมีแค่เรื่องทางเข้าอย่างเดียวเลย นะอยากให้ลูกค้านะคะ ลองพิจารณาก่อนนะ จากคลิปที่น้องตูนรีวิวนะคะ ถ้ารับได้ก็มาดูกันนะ อยากจะมาดูของจริงก็มาได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ คุณลุงเขายินดีที่จะให้ดูให้ชมนะคะเพราะเขาก็ต้องการที่จะขายเช่นเดียวกันเนาะ โอเค ยังไงวันนี้นะคะ น้องตูนก็ขอตัวลาไปพร้อมกับแปลงบ้านพร้อมสวน พร้อมติดริมแม่น้ำสวยๆอีกหนึ่งแปลงในราคา 3.75 ล้านบาทนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ช่วงหน้าฝนเนาะร้อนๆบ้างหนาวๆบ้างนะคะ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงน้องตูนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ